สวัสดีครับวันนี้อมูลเลตปิงจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับพระหล่อโบราณหลวงพ่อไปรษชันทโสรุ่นสองโคตรสองจุดเนื้อวัดกำแพงบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครปี2534แท้ดูง่ายท่านผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและพลังจิตอันศักดิ์สิทธิ์นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ตามสภาพเดิมไม่สัมผัสเนื้อพระงานฝีมือช่างการแต่งหุ่นเทียนที่คมชัดสวยงามเก็บรายละเอียดได้เรียบร้อยมีมิติร่องโคตรเก่ากร่อนคมชัดลึกพระหล่อโบราณ จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติสนิมร่องรอยตะบายความเก่าคราบที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผิดน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของอโมเลตป,ปิงพระหล่อโบราณหลวงพ่อไประชฉันทโศรุ่นสองโคตรสองจุดเนื้อว่าจะสร้างขึ้นเมื่อปี2534โดยวัดกำแพงเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นที่ระลึกและส่งเสริมพุทธศาสนารวมถึงเผยแพร่บรารมีของหลวงพ่อไปหลักพระเกจิชื่อดังสายปฏิบัติผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองซึ่งต่อเนื่องจากความสําเร็จและได้รับความนิยมของรุ่นแรกโดยเน้นความประณีตในการหล่อแบบโบราณและการตกเสษที่เข้มขลังด้วยพิธีกรรมตามแบบโบราณพุทธคุณและความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อไปหลักเป็นที่เลื่อมใสของศิษยานุศิษิ์จากทั่วประเทศในเรื่องพุทธคุกปะด้านเมตตามหานิยม เป็นที่รักของผู้พบเห็นแคล้วคลาดปลอดภัยรอดพ้นจากภัยอันตรายคงกระพันชาตรีป้องกันอันตรายจากอาวุธโชคลาาส่งเสริมการงานการเงินความนิยมในวงการพระรุ่นนี้แม้ไม่ใช่รุ่นแรกแต่ด้วยพุทธศิ์ที่งดงามและจํานวนการสร้างที่จํากัดโดยเฉพาะเนื้อว่าได้รับความนิยมสูงในหมู่นักสะสม โดยเฉพาะผู้ที่ศรัทธาในหลวงพ่อไปหล่าหรือสายพระหล่อโบราณผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างหลวงปู่ทวดพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวยและมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหตริยะแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณ และพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิตผู้เรืองเวทหมอดอย่างยิ่งทั้งสําหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสมเพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนาหาท่านได้สนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ www. amuletping. com หรือสแกน QR c ค d ดไดที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีครับวันนี้อมูเลตปิงจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับพระหล่อโบราณหลวงพ่อไปรฉันทโสรุ่น2โคตรสองจุดเนื้อว่าวัดกำแพงบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครปี2534แท้ดูง่ายท่านผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและพลังจิตอันศักดิ์สิทธิ์นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ตามสภาพเดิมไม่สัมผัสเนื้อพระงานฝีมือช่างการแต่งหุ่นเทียนที่คมชัดสวยงามเก็บรายละเอียดได้เรียบร้อยมีมิติร่องโคตรกรอนคมชัดลึก พระหล่อโบราณจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติสนิมร่องรอยตะบายความเก่าคราบที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญน,นี้เป็นการครอบครองของอมูเลตปิงพระหล่อโบราณหลวงพ่อไปรฉันทโสร,รุ่นสองโคตรสองจุดเนื้อว่าจะสร้างขึ้นเมื่อปี2 5 3 4้ยโดยวัดกำแพงเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นที่ระลึก และส่งเสริมพุทธศาสนารวมถึงเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อไปหลับพระเกจิชื่อดังสายปฏิบัติผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองซึ่งต่อเนื่องจากความสําเร็จและได้รับความนิยมของรุ่นแรกโดยเน้นความประณีตในการหล่อแบบโบราณและการตกเศษที่เข้มขลังด้วยพิธีกรรมตามแบบโบราณพุทธคุณและความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อไปหลับเป็นที่เลื่อมใสของสิทยานุสิ์จากทั่วประเทศในเรื่องพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยมเป็นที่รักของผู้พบเห็นแคล้วคลาดปลอดภยัยรอดพ้นจากภัยอันตราย คงกระพันชาตรีป้องกันอันตรายจากอาวุธชกลากส่งเสริมการงานการเงินความนิยมในวงการพระรุ่นนี้แม้ไม่ใช่รุ่นแรกแต่ด้วยพุทธศินที่งดงามและจํานวนการสร้างที่จํากัดโดยเฉพาะเนื้อว่าได้รับความนิยมสูงในหมู่นักสะสมโดยเฉพาะผู้ที่ศรัทธาในหลวงพ่อไปหลาหรือสายพระหล่อโบราณผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วย ความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างหลวงปู่ทวดพุทธคุณเข้มขขังพิมพ์ทรงสวยและมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหตระยะแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิตผู้เรืองเวทเหมาะอย่างยิ่งทั้งสําหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสมเพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจ และมรดกพระพุทธศาสนาหาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ w w w b l o l e d a m u l e t p i n g c o m หรือสแกน QR code ได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป